ขอความ เจริญในธรรม จงมีแด่ทุกท่าน วันนี้จะพูดกันถึงเรื่อง พระนิพพานอยู่เหนือมิติ คำว่ามิตินี่แปลว่าการวัด สิ่งที่วัดได้ เช่นวัดความยาว ความสูง ความต่ำ ความสั้น ความใหญ่ ความเล็ก คำว่ามิตินี่ใช้กับสิ่งที่ ปรุงแต่ง เรียกว่าสังคตธรรม ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ ที่เป็นรูปธรรม หรือว่าความรู้สึกนึกคิดในทางจิตใจที่เป็น นามธรรม ถ้าว่าอยู่ในฝ่าย สังคตะ คือสิ่งที่ปรุงแต่ง ก็สามารถ วัดได้ เรียกว่ามิติ เช่นยกตัวอย่าง รูปฌานสี่ ก็เป็นสิ่งที่ วัดได้ รูปฌาน เช่นปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน นี่ก็คืออยู่ในฝ่ายสังคตะ ภาวะที่ยังปรุงแต่ง ฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่วัดได้ เช่นยกตัวอย่างปฐมฌาน มีคุณสมบัติอยู่5อย่าง ก็คือ วิตก วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตา ถ้าว่าจิตใจของผู้ใดมีคุณสมบัติ5อย่างนี้ แสดงว่าจิตใจของผู้นั้นอยู่ใน ปฐมฌาน ก็คือฌานที่หนึ่ง เนี่ยแสดงให้เห็นว่า เป็นสิ่งที่วัดได้ มองเห็น ได้ ด้วยสติปัญญาระดับ ขั้นพื้นฐาน ฉะนั้นคำว่ามิติ ก็คือสิ่งที่ วัดได้ ซึ่งใช้กับสิ่งที่ปรุงแต่ง เป็นลักษณะของ สังขตธรรม ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมทางข้างนอก ส่วนของร่างกาย หรือว่าความรู้สึกนึกคิดที่เป็นนามธรรม ในทางจิตใจ เมื่อสักครู่ก็ได้ยกตัวอย่าง ปฐมฌานก็คือฌานที่หนึ่ง ทีนี้พระนิพพานนั้นเป็นอสังขตะ ก็คือภาวะที่ปราศจาก ความปรุงแต่งด้วยประการทั้งปวง พระนิพพานนั้นอยู่เหนือมิติ จะใช้คำว่ามิติสูงสุดก็ไม่ถูก ต้องใช้คำว่าอยู่เหนือมิติ ก็คือไม่สามารถวัดได้ เป็นธรรมชาติที่ลุ่มลึก ละเอียดอ่อน คัมภีรภาพ พระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าปัจจัตตัง ก็คือรู้ได้เฉพาะตน อยู่เหนือการอุปมาอยู่เหนือการบัญญัติ เป็นอมตะธรรม ก็คือสภาวะที่ไม่ตาย สิ่งปรุงแต่งมีลักษณะเกิดดับเกิดตาย เกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลาง แตกสลาย ดับไป ตายไปเป็นที่สุด ฉะนั้นสิ่งที่ มีลักษณะเกิดดับเกิดตาย เป็นสิ่งที่วัดได้ เรียกว่าอยู่ภายใต้ของมิติ แต่พระนิพพานเป็นอสังขตะดังที่ได้กล่าวแล้ว ไม่เกิด แล้วก็ไม่ตาย เพราะว่าพระนิพพานนั้นเป็นอมตะธรรม เป็นสิ่งสูงสุด เป็นหัวใจของพุทธศาสนา อยู่เหนือการบัญญัติ อยู่เหนือคำพูด อยู่เหนือกิริยาท่าทาง ฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่าพระนิพพาน ผู้ใดเห็นแจ้ง ต้องหุบปากเงียบ หุบปาก นิ่ง เงียบ จึงใช้คำว่าปัจจตัง ดังที่ได้กล่าวแล้วนั่นเอง สิ่งปรุงแต่งยกตัวอย่างได้ อุปมาได้ เอาจะยกตัวอย่าง จิตใจนั้นบริสุทธิ์ สะอาดผ่องใส เหมือนกับพระจันทร์วันเพ็ญ ถ้าใครมาด่าเกิดความโกรธ ความโกรธเปรียบเหมือนกับเมฆดำ หรือถ้าใครมาชมเกิดความดีใจพอใจเปรียบเหมือนกับเมฆขาว ฉะนั้นให้มีสติสัมปชัญญะ ขจัด ดีใจเสียใจออกไป หรือว่าป้องกันอย่าให้เกิด แล้วก็รักษาจิตใจที่ผ่องใส เหมือนกับพระจันทร์วันเพ็ญวาย จิตใจที่อุปมาเหมือนกับพระจันทร์วันเพ็ญ ไม่ใช่สัจธรรม ไม่ใช่สิ่งสูงสุด เป็นเพียงมายาของความคิดชนิดหนึ่ง แต่จิตว่างที่แท้จริงหรือพระนิพพาน ว่างจากจิตที่เปรียบเหมือนกับพระจันทร์วันเพ็ญ ไม่มีจิตที่อุปมาเหมือนกับพระจันทร์วันเพ็ญ ภาวะของความว่างหรือพระนิพพาน อยู่เหนือการอุปมานั่นแหละ คือสิ่งสูงสุดในทางพุทธศาสนา เรียกว่าอยู่เหนือมิติ พระนิพพานนั้นอยู่เหนือมิติ การพูดธรรมะก็คงยุติ ไว้เพียงเท่านี้ ขอเจริญในธรรม